ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และแน่นอนเสียงแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่มีการนำเสนอข่าวที่เป็นการปรับกลยุทธ์โดยเลือกหุ้นนะคะ ที่เป็นหุ้นที่ให้ปันผลระหว่างกาลรวมถึงจะได้กำไรสองเด้งเนี่ยสำหรับใครยังไม่ไปฟังนะคะ ก็ไปฟังข่าวนี้กันก่อนได้ค่ะ ในส่วนของข่าวในครั้งนี้นะคะ จะเป็นหุ้นตัวท็อปของเดือนสิงหาคมค่ะ ที่เรียกว่าเหล่ากูรูเนี่ยเขามาชี้เป้า มีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ หุ้นเด่นนะคะ ที่เน้นธีมกำไรในเรื่องของไตรมาสที่สองของปี หกสี่ เติบโตแจ่มใสรวมไปถึงเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์เชิงบวกในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกด้วย เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นการสำรวจกลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม จากนักวิเคราะห์ทั้งสิ้น ห้า โบรกเกอร์ค่ะ รวมถึงมีการเปิดเผยนะคะ ชื่อหุ้นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ที่เหล่าโบรกเกอร์เนี่ยเขามองว่าเป็นหุ้นที่จะเติบโตโดดเด่น แล้วก็เป็นหุ้นตัวท็อปน่าสนใจในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะในส่วนของในเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่นะคะ ที่ส่งผลต่อดัชนีหุ้นไทยหรือ เซ็ต Index นั่นเอง มีความผันผวนโดยเขาก็ประเมินกรอบดัชนีต่างๆไว้ ดังตารางนี้เลยค่ะ ด้านคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ รองผู้อำนวยการแล้วก็หัวหน้าสายงานของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยเขาก็ระบุว่าภาวะตลาดหุ้นไทยของเดือนสิงหาคม แน่นอนว่าจะยังมีความผันผวน โดยสาเหตุหลักนะคะ มาจากในเรื่องของโรคระบาดนี้เอง ในประเทศที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งนะคะมันจะกระทบต่อทั้ง จี ดี พี รวมถึงกำไรของบริษัทจดทะเบียนต่างๆโดยกรอบดัชนีของเดือนสิงหาคมที่บริษัทนี้เขามองไว้แล้วก็ประเมินไว้นะคะ แนวรับนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุด และแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองค่ะ ขณะที่บริษัท เค ที บี นะคะเขาก็ได้ประเมิน เซ็ต Index ของเดือนสิงหาคมนี้ไว้เช่นกัน โดยเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ โดยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็มองว่าส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยตลอดทั้งเดือน การประเมินจุดต่ำสุดของดัชนีเนี่ยไม่น่าเกินกลางเดือนสิงหาคมนี้ โดยตลาดอาจจะมีการเหวี่ยงตัวมากขึ้น ซึ่งต้องอิงกับสถานการณ์การแพร่ระบาดอีกด้วยนั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็เริ่มประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่สองของปี หกสี่ กันออกมาแล้ว โดยมีแรงเก็งกำไรจากนักลงทุนในกลุ่มหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมีแนวโน้มเติบโตได้ดีแม้จะมีสถานการณ์ตัวแปรสำคัญแบบนี้อยู่ รวมถึงนะคะยังมีการออกมาตรการต่างๆของภาครัฐ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองค่ะ ด้านบริษัท Finansia Syrus นะคะ เขาก็ประเมินว่าดัชนีหุ้นไทยในส่วนของสิงหาคมเนี่ยแกว่งตัวเป็นลักษณะ sideway ค่ะ ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด โดยปัจจัยนะคะ กดดันหลักเนี่ยยังคงเป็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ รวมถึงยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมีโอกาสนะคะ ทะลุ สองหมื่น อัพทุกวันนะคะ ทำให้สบคเนี่ยขยายเวลาล็อกดาวน์ ซึ่งนะคะมันก็จะเป็นการกดดันการฟื้นตัวของ จี ดี พี รวมถึงกำไรของบริษัทจดทะเบียนนั่นเองค่ะ ขณะที่กระแสเงินทุนต่างชาตินะคะ ยังคาดว่าไม่ไหลกลับเข้ามาทำให้ เซ็ต Index เนี่ยยังอยู่ในช่วงพักตัว ขณะที่โฟกัสของตลาดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ อยู่ที่การประกาศงบการเงินในส่วนของไตรมาสที่สองของปี หกสี่ ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆ โดยคาดการณ์ว่าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้สดใสไปกว่ากันมากนัก ด้านฟากของบริษัท Trinity นะคะ เขาก็ประเมิน เซ็ต Index ในช่วงของสิงหาเนี่ยว่าจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุด ภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมียอดผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้น โดยสบคเนี่ยประกาศขยายเวลาการล็อกดาวน์แล้ว และก็จะเพิ่มจังหวัดที่มีการควบคุมสูงสุดอีกด้วย ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนที่จะมีการลดประมาณการ จี ดี พี รวมถึงลดประมาณการกำไรของบริษัทลงอีก ส่วนบริษัทหยวนต้าประเทศไทยนะคะ ก็ประเมินแนวโน้มของ เซ็ต Index ไว้ สอง กรณี โดยคาดว่าดัชนีหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุด ในกรณีที่ประกาศล็อกดาวน์เพิ่มเติมของสบค สามารถควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อให้ลดลงจากเดิมได้แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ย เขาก็มอง เซ็ต Index นะคะ อีกกรอบหนึ่งนั่นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดเท่านั้นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละโบรกเกอร์นะคะ ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้เองนะคะ ทุกโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็ยังอิงกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นนะคะ จากกลยุทธ์การลงทุนของเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็เลยมีการคำนวณแล้วก็ชี้เป้านะคะ โดยใช้หลักธีมทั้งหมด สอง ธีมค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง คือเป็นหุ้นที่ไตรมาสที่สองของปี หกสี่ เนี่ยมีการเติบโต กำไรแจ่มใส และ สอง นะคะ สามารถเก็งกำไรหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้ตารางรวมออกมานะคะ เป็นประกอบไปด้วย ห้า โบรกเกอร์ที่มีการเปิดโผ ยี่สิบสี่ หุ้นเด่นประจำเดือนสิงหาคมค่ะ โบรกเกอร์แรกนะคะ คือบริษัทหยวนต้าค่ะ เขาก็มองไว้ดังนี้ ซึ่งเหตุผลของหยวนต้าเนี่ย เหตุผลหลักๆเลยนะคะ เขาก็จะเลือกหุ้นที่มีกำไรในไตรมาสที่สองของปี หกสี่ เนี่ย เติบโตโดดเด่นแจ่มใสนั่นเองค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ เอส ที เอ ค่ะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาท อัพไซด์อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะคะคือหุ้น เอเชียนมารีนนะคะ โดยนะคะ ราคาที่เหมาะสมก็อยู่ที่ สี่จุดสอง บาท อัพไซด์อยู่ที่ สี่สิบหกจุดแป ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ เอ เอช นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สามสิบสอง บาท upside อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บี กริม ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท upside อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นเนอร์นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบจุดสาม บาท upside อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ บี ซี พี จี นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบเก้า บาท upside อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ บี พี พี ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม บาท upside อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถัดมามาดูฟากของ เค ที บี กันบ้างนะคะ เขาก็มองตัวแรกคือหุ้นซันค่ะ เนื่องจากว่ารับอานิสงส์จากเงินบาทอ่อนนะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบ บาท upside อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น ไวส์ ค่ะ ในส่วนของกำไรปี หกสี่ ที่สามารถทำ New High ได้นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบสามจุดห้า บาท upside อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอ็กซ์ โอ นะคะ ราคาที่เหมาะสมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก บาท upside อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ เค ซี อี ค่ะ เนื่องจากว่าได้รับอานิสงส์จากเงินบาทอ่อนตัวลง ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ เก้าสิบ บาท upside อยู่ที่ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ เอส เอ็ม ดี นะคะ เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยไปหนุนรายได้ให้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ โดยราคาที่เหมาะสมนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาท upside อยู่ที่ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะคะคือ ที ยู เนื่องจากว่ารับอานิสงส์จากเงินบาทอ่อนตัวลง ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท upside อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้าน Financial Cyrus นะคะ เขาก็มองไว้ตัวแรกคือ บี ซี พี จี ค่ะ เนื่องจากว่ากำไรในไตรมาสที่สองเนี่ยเติบโตโดดเด่น ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท upside อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ อี เค เอช ค่ะ เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยไปหนุนรายได้นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ เก้าจุดสอง บาท upside อยู่ที่ สิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ โอ อาร์ ไอ ค่ะ ในส่วนของกำไรในไตรมาสที่สองเติบโต ราคาที่เหมาะสมนะคะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง บาท upside อยู่ที่ สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือหุ้นโซนิกค่ะ เนื่องจากว่าค่าระวางเรือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ สูงอย่างต่อเนื่อง ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ หกจุดห้า บาท upside อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายนะคะคือ ที ที เอ ค่ะ เนื่องจากค่าระวางเรือเทกองนะคะ สูงต่อเนื่องนั่นเอง ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบแปด บาท upside อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของบริษัท Trinity เขาก็มองไว้ สี่ ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะคือ พี ที ที อี พี เหตุผลเนี่ยก็เนื่องจากว่าราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนั่นเอง โดยราคาที่เหมาะสมของตัวหุ้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท upside อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถัดมานะคะคือหุ้นอิชินะคะ รับอานิสงส์จากการส่งออกที่ฟื้นตัวนะคะ โดยราคาที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด บาท upside อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือเซเป้นะคะ เนื่องจากรับอานิสงส์จากการส่งออกเช่นกัน ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า บาท upside อยู่ที่ สามสิบเก้าจุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะคะ ตัวสุดท้ายที่เขามองไว้นั่นก็คือ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยไปหนุนรายได้ให้เพิ่มขึ้น โดยราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาท upside อยู่ที่ สิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และโบรกเกอร์สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือบริษัทเอเชียพลัสค่ะ โดยเหตุผลที่เขาให้ไว้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือในส่วนของกำไรในไตรมาสที่สองของปี หกสี่ มีความเติบโตโดดเด่น แล้วก็ทั้งสิ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่มีปันผลสูง เขามองไว้ทั้งสิ้น สี่ ตัวค่ะตัวแรกคือ เอ็ม ซี เอส นะคะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท upside อยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือลาลิน ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ บาท upside อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ Advance ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท upside อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะคะคือเนอร์ค่ะ ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ เก้าจุดห้า บาท upside อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง upside เนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบราคาปิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดย ยี่สิบสี่ บริษัทดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทนอกดัชนีเซ็ตร้อยถึง สิบสาม บริษัท ขณะที่บริษัทในดัชนีเซ็ตร้อยเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด บริษัทค่ะ โดยกลุ่มธุรกิจอาหารเครื่องดื่มและพลังงานเนี่ยติดโผสูงสุดถึง สี่ บริษัทเท่าๆกัน รองลงมานะคะ คือในส่วนของกลุ่มธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ติดโผมา สาม บริษัทค่ะซึ่งเดือนสิงหาคมนี้มีหุ้น สอง บริษัทนะคะ ที่โบรกเกอร์มีการแนะนำตรงกันมากที่สุดถึง สอง แห่ง ประกอบไปด้วย บี ซี พี จี และบริษัท North East Rubber หรือหุ้นเนอร์นั่นเองค่ะ ขณะที่บริษัทสีตัง Agro Industry นะคะ หรือหุ้น เอส ที เอ เนี่ย เป็นบริษัทที่ราคาหุ้นมี upside สูงที่สุดถึง ห้าสิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ รองลงมานะคะก็คือ บี ซี พี จี ค่ะ ที่ราคาหุ้นมี upside ห้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ จากตารางนี้เนี่ยยังเห็นว่ามีอีกหลายบริษัทเลยที่ราคาหุ้นมี upside มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม พี ที ที อี พี บริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิส หุ้นเอเชียนมา บริษัทอาปิโกไฮเทค หุ้น เอ เอช บริษัทอิชิตันกรุ๊ป หุ้นอิชิ บริษัทเซเป้ หุ้นเซเป้ บริษัท เอ็ม ซี เอส Steel หรือว่าหุ้น เอ็ม ซี เอส นะคะ รวมไปถึงบริษัท บีกิม พาวเวอร์ หรือหุ้น บีกิม และบริษัทลลิน Property หรือหุ้นลลินนั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่ามี upside มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากข่าวนี้เองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์จุกๆ แล้วก็เป็นหุ้น ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ที่ทางโบรกเกอร์ ห้า แห่งเนี่ยให้ความเห็นไว้ว่าเป็นหุ้นตัวท็อปของเดือนสิงหาคม ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นความเห็นของทั้ง ห้า โบรกเกอร์นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยทุกท่านจะต้องเสพข่าวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงมองให้รอบด้านในส่วนของตลาดหุ้นในช่วงนี้ แน่นอนว่าโควิด สิบ เก้า จะยังมีผลต่อ เซ็ต Index ทำให้เดือนสิงหาคมเนี่ยยังมีความผันผวนรวมไปถึงยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังหนุนให้ดัชนีแกว่งไปแกว่งมาอีกด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ เห็นด้วยกับ ยี่สิบสี่ หุ้นตรงนี้หรือไม่ คอมเมนต์ลงมาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ หรือใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆนะคะ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบถูกใจนะคะ เนื้อหาข่าวสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Money Hero และนอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากจะให้การสนับสนุน อ่านบัญชีโดเนทด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็ให้การสนับสนุนกันเข้ามาได้นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ